สวัสดีครับ ปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมา อัปเดตหน้างานนะครับ งานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนนะครับ ขุด บ่อน้ำนะครับ ทรงเลขแปดนะครับ ประมาณหนึ่งไร่นะครับ โดยการขุดทอยดินใส่รถบรรทุกนะครับ เอาไปถมทำโคกนะครับ เอาไว้ ปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกสร้างบ้านนะครับก็ได้นะครับ ก็รถบรรทุกวิ่งด้วยกันอยู่ที่สี่คันนะครับ ก็จะพามาชมบ่อนะครับ บ่อลูกนี้นะครับก็จะเป็น บ่อเลขแปดนะครับ สังเกตดูเลยว่าจะเป็นชั้นดิน ดินแม่รังนะครับ ดินทรายแล้วก็เจอแม่รังเลยนะครับ นะฮะ ล้วงเกือบสุดบูมนะครับ แคป สามสองศูนย์ จี ซี นะครับ พี ซี สามร้อยยี่สิบ นะครับ ตักใส่รถบรรทุกดัมอีซูซุ เดก้านะครับ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวเลขแปดนะครับ หัวหนึ่ง ส่วนอีกหัวหนึ่งจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เรากำลังขุดได้ วงกลมวงแรกนะครับ เราก็จะขุดเป็นสองวงก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยขุดตรงกลางเชื่อมต่อกันนะครับ แล้วก็งานตกแต่งเนี่ยก็จะมาทำทีหลังนะครับ ใส่ก็ประมาณ สี่ถึงห้า ตักนะครับ เพราะว่าถ้าใส่เยอะกว่านี้นะครับ ก็จะ เนี่ยฮะ การ ออกตัวเนี่ยจะลำบากนะครับ เพราะว่า สองสาม วันก่อนเนี่ยมีฝนตกมาหนักมากเลยนะครับ ก็ทำให้รถบรรทุกเนี่ย ขนย้ายมวลดินเนี่ยลำบากนะครับ นี่ฮะ รถบรรทุกก็ต่อคิวทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะ รอเอามวลดินเอาไปถมนะครับ อ่า นี่ฮะรถขุดของเราเนี่ยนะครับมี กำลังสูงนะครับสามารถขุดหินแม่รังได้นะครับ ก็อันนี้เราจะขุดกองไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเอาขึ้นไปอีกทีนึงนะครับ มาชมว่าจะใส่กี่ตักนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ฝังตัวลงไปอีกทีนึงนะครับลงไปเจาะสะดือน้ำตรงนี้อีกทีนึงนะครับ แล้วก็โกยเอาหินส่วนนี้ขึ้นมานะครับทำคันล้อมนะครับ เนี่ยฮะ ก็ไมโครล้วงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบเจ็ดเมตรนะครับแต่ตอนนี้นะฮะความลึกก็อยู่ที่ประมาณห้าเมตรนะครับ จากพื้นเก่าลงไปนะครับโดยไม่ต้องฝังตัวนะครับ การฝังตัวก็คือการ ลอกหน้าดินออกก่อนนะครับแล้วก็ให้ไมโครลงไปให้ต่ำกว่าเดิมแล้วเพื่อให้ขุดได้ลึกกว่าเดิมนะครับแต่ไมโครคันนี้ก็คือเรา ยืนอยู่ข้างบนเนี่ยเราสามารถขุดได้หกถึงเจ็ดถึงแปดเลยนะครับประมาณเจ็ดเมตรนะครับ แต่ส่วนใหญ่เลยนะครับขุดธนาคารน้ำใต้ดินเราก็ต้องฝังตัวลงไปนะครับ ฝังตัวลงไปให้ต่ำแล้วขุดให้ลึกกว่าเดิมนะครับ นะฮะแต่งด้วยกระจกนาซานะครับ ติด เทปย้อนแสงนะครับสะท้อนแสงนะฮะ ครับกันดึกๆนะครับ ตอนเราเดินทางดึกๆหรือว่า ทำงานข้างๆถนนเนี่ยเราก็สามารถป้องกันได้นะครับ เครื่องยนต์สี่สูบนะครับคอมมอนเรลนะครับ ถือว่าใช้ดีนะครับผมก็ออกมาสองตัวละนะครับ หรือว่าพี่ท่านไหนนะครับที่สนใจอยากถามรายละเอียดของรถขุดแคทนะครับว่าใช้ดียังไงประหยัดน้ำมันแค่ไหนก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวที่สองนะครับก็ถือว่าขับนิ่มมากเลยฮะต่างจากระบบอ่าระบบไฮดรอลิกทั่วไปนะครับอันนี้ก็ต้องอยู่ดูกันในระยะยาวนะครับว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าเนี่ย จะทนและจะดีแค่ไหนนะฮะการบำรุงรักษาเนี่ยจะ แพงไหมนะครับก็ต้องดูกันยาวๆนะครับ แต่ในเรื่องของกำลังเนี่ยครับความประหยัดถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เรื่องกำลังเนี่ยว่ากำลังดีมากนะครับเรื่องความประหยัดเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ความเร็วอาจจะไม่เด่นนะครับแต่เรื่องกำลังความบรรจุความ นิ่มความสบายเนี่ยผมว่าโอ้โหคันนี้สุดยอดนะครับ ก็แต่ละค่ายก็มีความสามารถแล้วก็แตกต่างกันออกไปนะครับมีจุดเด่นจุดอ่อนแตกต่างกันไปนะครับ เนี่ยงัดหินแม่รังนะครับ อือหือ ตอนนี้ก็ใช้โหมดนะฮะรถขุดคันนี้นะฮะจะมีโหมดอยู่ที่สี่โหมดนะฮะ โหมดที่หนึ่งเลยคือ โหมด power นะครับโหมดที่สองคือโหมดคงสถานะล่าสุดนะครับ โหมดที่สามเนี่ยจะเป็นอัจฉริยะนะครับแล้วก็โหมดประหยัดพลังงานนะครับโหมดที่สี่นะครับ เนี่ย ประมาณ สี่ถึงห้า ตักนะครับ ก็วิ่งถมใกล้ๆนะครับ จะไม่ไกลมาก เนี่ยฮะ ไปตรงนี้นะครับ พื้นที่ประมาณไร่กว่าๆนะครับ ก็ไม่ไกลนะครับ นะฮะแป๊บเดียวนะครับกลับมาคืนละ ก็จะพามาชมอีกมุมหนึ่งนะครับ เนี่ยปุ้งกีบรรจุได้ที่หนึ่งลูกบาศก์เมตรนะครับหนึ่งตารางเมตรนั่นเองนะครับ ก็ถ้าอุ้มเต็มๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งคิวกว่าๆนะครับ นะฮะออกตัวแล้วนะฮะ Isuzu Teka นะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบ Turbo Inter ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับก็โทรมาสอบถามเรื่องงานขุดได้นะครับทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ ก็รับขุดนะครับบ่อน้ำนะครับธนาคารน้ำใต้ดินนะครับโคกหนองนาโมเดลถมที่นะครับ ขุดบ่อน้ำทอยดินทำโคกนะครับ ก็งานขุดต่างๆก็โทรมาสอบถามได้นะครับทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ ยินดีที่จะให้คำปรึกษาเรื่องงานขุดครบวงจรนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง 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 หก สามนะครับผม เนี่ยเราก็โยนดินนะครับ เอาไปทำฐานนะครับยืนนะครับ เพื่อจะดึง slope นะครับแล้วก็ค่อยมารีดอีกทีหลังนะครับ โอเคครับก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากติดตามแล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับผม ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับผม สวัสดีครับ